สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีเบอร์สขูส่ชูคนเพราะว่าจะเป็นเอฟซีทางภา,ายในในต่างประเทศพี่น้องเอ้ก็ยินดีตอ้อนรับกับซูซองยูทูบบาร์กําไพเมื่อนี้เดินทางมาหาทางพอเท่าโจ้ยเพื่อนพี่น้องห่างหายไปโดนพอสมควรเนาะย้อนว่าทางยาวข้าวไกลพี่น้องเอ้ก็เลยไ่ได้เวียนมาเยียเย่ยมยามถามข่าวทางปุตูเพื่อนประจาก็เลยเมื่อนี่มีโอกาสเวลามาทางนี้พี่น้องเอ้ได้เวียนม,มาเยี่ยมมายามทางปุตู โจยเพื่อนเนาะโอเคพี่น้องมาหอดจอดเถิเราต้องห่อลายอย่าห่างพี่น้องเลยเข้าโจยสก๊อตพี่น้องอ่ะโดยสบายดีพ่อตู้เป็นจังไงอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่โโยดกินข้าวกินน้ำ้วบ่พอเท่ามื้อนี้โยกินแล้วโอ้ไปทางไหนเบิดสมอัยมีแท้มื้อนี้โยไปมาเล่น้องสายฝนเพิ่นไปทางไหนสายฝนเพิ่นไปหาไม้หาไม้หาไม้มาเห็นยังพ่อตู้ว่ามาคำนี้แหละว่าคำเพื่อนนี่แหละอืม ย่อบืนและวย่อมืออื่นมืออื่นบ่เป็นมือยอน่ะโดยมาช่วยได้พี่ช่วยกันแล้มืออื่นมืออื่นสิมีเวลามาอยู่บ่ทางบ้านก็เฮ็ดบุญบานีเฮ็ดบุญแจกเขอนติดกันโดยมื้อนี้ก็มีเวลาตูดมาหน่อยนึงโดยมื้อนี้แล้วเหนอยเนื่อยมือมืก็พอก็ะดิมุกดีใจโดยขอบเมืองตามนี้แหละมาตั้งแต่เช้าเพื่อบ่ฮอดพี่จนบ่าย เรบอลุใหญ่มากเลยคุณมีรถใหญ่บ่มีอายุมันหักมันขับรถมาไหวบ่กขับกระจายมันหลายรถใหญ่กันพระตูเโ้ยโดยโดยอ่าน้องชายฝนเพิ่นไปหาไม้มาไหว้ค่ำเสาข้ามันนั่นนั่นนั่นเคื่อนแน่เนาะย่อมาออื่นพี่น้องเลยดีใจนำทางประตู๋จะได้เคื่อนใหม่แล้วบัดนี้สบายเอออย่างจีนนี่เองนก โดยบนนึกบ่อฝันบ่อพอตู้ว่าสิได้บัดนี้ยพอพอก็ไปฝันช้าถูกชะกันเป็นไห้สบายดีพ่อตู้โอ้ยสบายดีโอ้จำลูกหลานได้อยู่บ่อพอตู้บ่อหลอ่ะเอาเลยเออเอิ้งไม่มาเนาะเพ่อตู้เนาะก็ลินกีตาร์ลินซอบ่พ่อตู้โดยเป็นอยู่บ่ออ่าพอเป็นชั้มาชั้นหนึ่งแล้วหรือเปล่าพอได้เนาะพอได้พอได้ถู่แต่ไทยพอเฮ็ดเองนี่เฮ็ดเองเบิ่งแน่อมาจอย พี่น้องเลยนี่นพี่น้องมัถ่พี่น้องนี่พอตูเพ่นเห็ดนี่มยังนี่เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่เอซนี่สีซออพ่นวะลองสีมายุ่ตูสีให้เอฟซี่นพังมายุ่ฮ่พอตูโจยนี่มีความสามารถลายได้พี่น้องเลยเอาเบิยกเห็ดอีกนะฮะอย่งบ่ถึงปับยังบุถึอ ธรรมดาเลย่พอเคยลินได้เป็นเบาหันเลยเคยดินเป็นเบาทั้งทั้งแขนยับปีซี่ช่อหัหอไะไร้บ่กีตาก็ได้น้อเออแล้วต่างวายบอกนี่

เอาเอาที่สีได้เนี่ให้มันฝุดได้โอ้โหหายเวลาเอาถูให้มันฝุดให้มันฝุดได้จะเอาสีจะไม่ไปดังอ่ะบอกมันไ่ดังถ้าเอาถูเออไปซูไ่ดังเนี่ยนั่นเนาะแนวนั่นจึงสามบุรีสู่ใส่นี่บูดังพี่น้องเลยซื้อต่อแม่ตัวกับพี่เฮ็ดโบเป็นเฮ็ดโบเป็นสีโบเป็นเออได้สีเราสีลองยุบบ่อจอยจาลาจอยไอฮัน โร่ำกัะเบนและปอกแต่เมื่อก่อนนี่ทรับป<อ>ระตูนี่<อ>เคยไปนำหน่วยงานศิลปะพื้นบ้านบอแต่เมื่อก่อนเออบางหันได้ขนบาดชาวาบ้านชุมชนมากคนใต้ชีวิตอาการเราเก่าแค่แบบงานบุญ<อ>งานยางนี่บอบุญงานยานบงบางหันล่ำพญานี่บอพอล่ำพญาแบบล่ำต่อกันนี่บอโดยบงางหันมันมีกระบอกเลยบางทีบางหันมีเราวไ่ผ่าก็ดี ทหารมีกระบองเนาะชุดปลาไตกระบอกไตกระบอกไตกระบอกหรือการไตอะไรบ้างหรือก็เอายาปีชีช่อแล้วก็พอดรับต่อกันโดยตอนจะกระพัดเข้ามาตวิตเด้อหรือกาทั้งมือกับปุยกระปุ่มจุ่มจุ่มจุ่มเลยลชีช่อแล้วก็หมากลำปีพี่น้องเลยแต่ขีเนาะแขนกองหางมีบอกปึ้งปึ้งปึ้ง ะอให้พ่อได้ดนตรีเอากระฟุ้เขาหัว่าล้อเลยติผู้ในพอนัดนตรีพอนี่กระฟุ้ยแล้วเออความสามารถเฉพาตัวลายดิสาพอตู้นี่พ่อเคยเห็นเขาเห็นนะเห็นจำเขาไหมละพอเขาหัวและดนตรีพอโอ้ยตัวนตรีเอานางนันนางพานได้ไหใส่นางพานดูฟา่นี้นางพานมได้ใตัวันได้บังัน เดี๋ยวนี้ไ่มีแล้วเดี๋วนไปก็พายนนองสายฝนคนไปตัดไม้นะประตูไปกับคุณชาวบ้านและขอแห่งเขาไปแต่ใหม่มาค้ำมาค้ำเสาเรื่อนี่เ่เออค้ำเสาเรื่อนเวลาหฮาวอขึ้นเลยยังม่หลงเลยโบกแล้ว้วาดื่มน้ตูได้เออการเดือดเออมืออื่นีกแบบนี้สีอมืออื่นนี้น่เป็งาดออาจจะถูกเลบุลํารวยเหมนกันดสบายดีเลสบายดีโอย มาเห็นขอบประตูเห็ดสีส้ซอายุาจอยเห็ดายุ่หาชี้ให้บ่เอ็ทั้ลำพมไหนจึงเป็นทั้งสีทั้งลำไหนลำเลยขันมาสีซื้อบลำนี้มุมมวนไหนมันบอกให้ประตูล้ำชาคันคันชีเป็นพอตูลอเป็นฮ่าฮ่า่าจุดอล อ่านลงทางะไไบนี้จับยับถือเดยทจับกัยังบถือเลยเนาะ้เห็นะเอ้าเ็ควายปบบ้ัวทนงัวสิมานี่มันหอมปาก้าขาเมะมันยาดมันยาดปกาขามานร่เขางครับมันว่าไรมัน สมารดเราเนี่ยลายได้ประตูเปราแขนกะลำปีเปราอบนเปราเกเปราสชนะก็ได้บ่พวกเราเป็นตัวนั้นเนาะแฟร์แคนนี่ได้เนาะได้ยู้แต่ว่ายเอ่อเปราเท่เป็นยังลำบากได้พงนี้เลยนะบ่จุ้ยก็ได้ยังไอเนี่ยชอบซีโซ่โอ้โเป็นกีตาร์บ่กีตาร์ชิ้นนั้นซีซีโซ่แบบหาเก็บรันว้านเลขเศษมานผลิตเอาเอง เอ็ดเอาเองนะนี่นแหลยเชื่อชายกระขาดล่ะพัฒนาแท้นี่พัฒนาแล้วพอตาดีแล้วตาดีเอ็นห่งเลยพัฒนาแล้วป่าดนี้นาดีเห็หนุ่เห็ดเพียงเป็นเบิ้งเห็ดไฮลูกลานเบิ้งคนถุงมือนี่บุญจากเป็นแน่เนาะเออบุญเป็นแล้วแล้วเขาเขามาเบิ้งพอเห็ดเขาว่าเขามาเบ้างก็คืนเขามา

เด๋ยวเป็นมือมืออะไรหมือกึ่งให้อ้าวก้อยไดไหมโบร่างชายตัวขาดเลยชายชามันผสงะไบอเห็สายใหม่ยังมีคบรวดเห็ดประตูวายวายนี่มันจะกับตัวนีได้หนิใส่ชูดบอ้วยบ่ได้แล้วมันใส่ชูดเด้ใสู่ดได้ยังดังอ้คำว่าใส่ชูดบ่ดังเออบ่ดังหัอรบอใส่อหบ่ดัง เพราะว่ากีตาร์นี่มันทุกมือนี่มันคนผู้หลายแล้วเนาะแต่ว่าโซ่นี่มันมีใครผู้เนาะนอกจากคนรุ่นเก่าเลยจะเห็นได้นนสิดได้ไวไอ้ยือไอ้ยือไอ้ค <c oughs> ือท่านสีทาร์มก็ได้พ่อกระสอบได้ผมได้อมาส่งเชื่อมได้ยกสีได้มาเยะไปทางมันนี่หรอือเปล่า นี่แหละเนาะแล้วแม่แบบขบก็ตัวละสีนี่ไปเดี๋ยวฉี่โซเราวะตั้งไว้์คอเงินเมียทุเป็นแต่จังหวะนี่บอกเป็นแต่จังหวะนี่จังหวะไหวยกูนี่ครับเป็นอยู่บอกไล่ว่ายๆก็ได้โอ้ยงานนี้ัยังบกัดเนี่ยยังบกัดโดย ราาะว่กีตาร์ก็ได้ตังค์ไวายไว้เอาโอยู่ตังวายไว้กีตาร์ตังค์ไวของเงินเมียพ่อเอ็นเอาฮะมาจอยเดี๋ยวคอยเห็ดเองก่อนนะเอาพี่เงี้ยไปเชียร์กระหองบ่สองเมียไปเชียร์กับห้องบานนี้พี่น้องทั้งทั้งต่อทั้งเดี๋ยวบ่อเอ็นทั้งต่อทั้งรับหนึ่งก็ได้พ่อะประตูให้บ่อเอ็นแล่วหรอให้บ่อเอ็นรับเด้อเอาบ่อเอ็น ม่เป็นบาทนะอาตัวบานก็ได้ จะบอกเอ็งงาน้นแหละจะบอกเอ็งงาน้นแหละับลังงนมันดังบดเพลมันือมาดังเตห่นี่เจ้าจัอ่เห็ดโเป็นอโเป็นจะมีบทจำใช่บมานอนลำพอยจัทซาำหมื่นสีมื่นจัจีเป็นเนาะเคยนอนเฮ้เออมนเฮียนเนาะนอนสือบเปียนบมเป็นเคยนอนท้องเสือแล้วเออประตูนี่แล้พอสอให้ล้วอืออ จับไปฉั่งรูเลโลเลตะกี้น้ำเพื่อนพอเถ่ามีอยู่กับลำปีตะกี้โดนหอยยังไมนี่้เป็นแต่พ่อเป็นแต่เป็นบ่าวเอะไรห่อห่อเป็นบังชาอันนี้เขาห่อว่าชีซอบังซอ่บังซอ่ไม่บังชาอะไรบังยังไงวะขาเจ้าอันสูบอันก็บังใหญ่ๆนะจ๊ะขีดได้เห็นนะขีดได้หรือว่า ทางนี้บ่มีดอกเยูะจ้บ๊อบเนี่มันจังดังออกมานี่เฮ้มันดังอะมันดังนี่แล้วดังมาคึงโจ้ใช่ไหนั่นเลยมัเป็นโจ้ถ่ายมือมันมาแล้วมัดังหันแล้วเออเกย์เกย์เกย์อาแล้วมึงมงมันคือบ่เป็นจังหวะบ่เป็นจังหวะบ่เป็นนั่นว่าทัพนองมึงสั่งเอาถูไปถูมาล้วล่าบอกโอน

จะเป็นแบบว่าเป็นกรรัมของเอกลักษณ์แบบประจำชนเผ่าเขานะเนาะเอำเป็นเพลงกระเจ็บนะเพลงน้องเอ้ยก uh huh. ึ้ยเนี่ยอ่ะกึ้ยกึ้ยเนีเจ็บบ่ประตูก็บได้เพลงโอ้ยมูตะเราโอ้ยจำมาแส่งมูตะแกงเด้อจำอัชชออันเราจบว่ามูตะแกงเนงวงว่าบ่งวงกิน กินลงว่ะหมอกินลงกินขึ้นโอ้โหก็หมายก็หมายเป็นเป็นภาษาเล่าแบบนี้เนาะมูเตเรียคุ้ยมูตะเรียจำมาแช่มูตะแกงจำมาซอโอ้โหวายอย่างนี้จำขึ้นจำลงจำลงเอ่อเอาลองไปเป็ประตูดิค่ cái mẹ thâu, phan cào luộc sao, à. <laughs> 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 mà mê phải ừ. mà trời chắc nó, không có

หาพื้นหาพื้นหาัวแบบนั้นโอ้ก็าม,ม,มายพพมเยาาพเยบบื่อนเจ้าแลกทาน้เป็นเนื่องรถยนต์เป็นทุกอย่างเดี๋ยวราาให้ดู ครั้งแรกได้ที่ได้เห็นตัวเป็นเป็นสีซอแบบนี้เคยเห็นเคยเห็นแต่น้ำกระถัดท่าไรอืมขัดขัดขัดเนาะร่องล่องแบบพอต้องสีชออไดบ้างบ่ได้มันบ่เขากับมันบ่มีเสียงอะไรมันบ่เป็นบ่โดดบ่เป็นไปหฮางห้องช่โดยบ่ได้เนาะไปเก็บปองอีหยังมาเนี่ยบ่กปองสีปองสีปองสีเก็บมาได้ใช่แล้วเขาปะเป็ดเป็ดนี่เป็ดเพื่อนเพื่อนนี่เพื่อนเพื่อนเขาทั่วไปหลักลี่เห็ดปะ หรือเฮ็ดียันเอ๊เจะจจะเป็นม่าเออเออเออเห็นเยมันจะกินกับเพงมตูเดี็นก็จเบกชบ้าชีกจชีเออแมนบอกบอบอแมนตัวนี้จะาเี๋ยวมแค่น่ะ บอกมีตัวหนุ่มแบกจะบ้าเด็รอ่าบอกไอ้นในทีวีเี่อันนั้นมันแบบนึงอันนั้นมันไปรูเป็นยังโบแมนไปรูผยังอันว่าสีชเบาเต้าไปจะมาแบบเมืองเงนอกนั่นอันนะเออส่งนอกแล้ไม่ไดยังตัวกันนี่มาชั่วจรก้นะกัน นั่นเขาห้องบ่เบื่อเด็กกัมกิตาเจ้า่าบ่แม่เต่า่าสีเยวแม่นที่บ่านแถวแถาที่เล่นเฮ้าแมนอยู่เมืองนอกต่างประเทศเราจะมักมีแค่เรียกเราถึงหีบช่อช่อหลอกอันละก็เอาผู้ชายผู้สาวมาเตาช่อช่อว่าโลสาวนี่ก็เป็นบ่ชซอลอสาวนี่ ไปปุ่นกับบางชานมันยังบดีครับโอ้นาบอลเชียกๆล้นเขาเห็นอันพทร์ีเขาเข้าไปฟังอันในเห็นในว่านี่คลิปเป็นอย่างนันะว่าในห้องทำรองเพลงอย่างสีโซเกี่ยวสาวอ่ะสัะฟังไปกับม้วนอยู่ไดเออแต่ว่าบูจักวาสาหกแต่ว่ามวนกอมาห่างกอมลูกก็ได้งานทีเบอลูกงานทีเบอการลกันมันหอ ได้ดได้เลยเางานสามัญย่งบุดีนาะน้าพออยี่ส่งทั้างองาอ้งาบ่เอ่นเลยเดีอยวบ่จเออเหแล้วบ่จอยเลยตุ้ียเนาะเียวว่าจะจอยนิดหน่อเแรกหเจสองนี่เจ๊ติดิดบ่เนี่ยจ็บแล้วตาห็นละตาห็นว่าแล้วจะเกาดงี้ะเสียงเนเออาพอหตาบอดพอ่หันยังตาบอดบ่หันิเห็นแรวเนาะลรูปองกันเนาะตามที่เออ ตำเที่ยนรูบล้นาะเออรอแล้วเมียเราบ่อเนี่ยงฮายพอฮายเลิกเทำกันได้ใส่ประตูหายเออพอเบาแล้วพอยาแล้วบ่เอาบ่เจ้าน่ะบ่มออย่างได้พอประตูบ่คิดนึงบ่คิดนึงโดยเพักว่ามันบ่ซับตุก้อนย้ำเนาะตุก้อนโนวุ้ยเออชุดยอดดีดีนะหาตัวเอาแต่ภาษาหน่อยตุกอดเฮ้ยหาตัวน้องๆนี่อ่ะมื่อได้ยอมบาดไอเนี่ย เออก่ะิืนและบำปืนปืนจังมือได้หลืนืนจังมือได้มือได้ยายาเออมือได้กัได้พอนะเด้อันอันร้องม่อย่างน้เนาะมีปัญหาทางประตูมือได้ก็ได้นีปัญหาเพื่อนก็ได้แล้อยู่แหละคนได้อยู่เนาะนดก็ตามเพื่อนรักตามเพื่อนที่การเพื่อนย่อให้มือได้เพื่อนเทให้มือได้ก็แล้วแต่เพื่นโดนประตู บอบอเซตคาวีย <c oughs> <Ừ. S 3> ่เนาะเออเปยเ้ยเงียงามเงียบเงินตันเนเงียบเงิเนาะเออโดนเติบบ่คุดวันีครับบ่ก็มุดมือแล้วขุดวันหหินฉับมิติหินบกดีเนาะฝุ่งชับจนตาแดงกมนเออมุดลงมามิติหินโดยว่าเออพ่นไปซอยเขาจพ่นขุดซอยเขาไก่ปันเนพผมตูเพ่นไปตัดไม้นี่โอ้ไก่เจบเอ้ผมละให้ไปตัดไม้ สายพจนนมไม่ทำโตมไม่คำอะไละเวลาเหาอีขค right ืนเลยคำาบจะไม่ล้มเลยไม่คำแมวไม่คำโตเออกับคนชาวบ้านนี่แหละขอแห้งหน่อยเขาไปนําไม่กลมไม่อ้นี้เหานนิบอโดยไม่กมทำามด้นะโมเมนตใหม่สังข์องงไเนาะคนข้ามตุ๋ไทยก็เป็นเนาะเป็น บอกจะสีคืออลคือีเลยอ่าบอกเอนบอคือไรเนาะสีให้บอกแอนหายอยู่เาเือหาคนหาก็ได้บ่พอสบได้เาก็ได้ทันว่าเอาข่อยนะเอาขอคิดอิดอดีรลังและหายนะอือโอ้ยคิดถึงอดีตความลังอไเง้าเอาเบิ่งเอาคิถึงอดีตความังเอาเสียงไม่เหมืนเสียงบนี้ ไปเสียงเพลงจบคะแนนฉีเรื่องนกต้อง,ต,องต้องถูกขีสูตรก่อนลืมทา่าขีสูตรเออนั่นแหละขีสูตรนั่นแหละขีสูตรก็แห้งกรือยี